ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องเพจ อีสานนิวนะครับอีสานนิววันนี้นะครับโค้งสุดท้ายศาลปู่เจ้าสะเตาเรามาตามเลขโค้งสุดท้าย ศาลปู่เจ้าสะเตานะครับ วันนี้เรามาตามดูว่าจะได้ตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี นะครับทุกคนรอคอยทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ สำหรับเพจ อีสานนิวนะครับเพจอีสานนิวนะครับยินดี ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยนะครับเรื่องทุกเรื่องราวนะไม่ว่าเรื่องหวยเรื่องเลขนะครับแต่โค้งสุดท้ายแอดก็พยายามลงคลิปเรื่องเลขหวยเพื่อ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางให้ซื้อบางคนนะครับไปซื้อเลขที่ไหนดีนะครับ มาเลยครับตามมาเลยตามมาตามช่องเพจอีสานนิวได้เลยครับที่นี่มีหวยให้นะครับช่วงสุดท้ายจะมีหวยดังๆหลายๆที่มาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน โดยเฉพาะที่หนึ่งที่นี่ก็คือตามให้นะครับศาลปู่เจ้าสาเตาที่เลขหลุดยากนะครับ ไม่เคยจะหลุดกันนะครับจะมาจุดให้ทุกงวดหลังงวดที่แล้วก็สองศูนย์เต็มๆมีคนถูกลอตเตอรี่เยอะนะครับตรงนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับหลายคนหลายท่านก็ถูกตรงนี้เคยถูกทั้งอำเภอมาแล้วถูกทั้งจังหวัดมาแล้วนะครับ แต่ว่างวดนี้ ได้เลขแล้วสามตัวทุกคนนะครับกำลังดูอยู่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะครับพร้อมๆกันนะครับ มาแล้วมาถึงแล้วครับหลังจากที่ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับให้รอพิมพ์รอแล้วมาถึงแล้วครับดูในคลิปเอากันแล้วกันนะครับ ท่านอรินมาครบสามตัวแล้วบ่
สาธุครบสามตัวแล้วครับผม
ครบสามตัวแล้วครับผมท่านอรินมาครบสามตัวแล้วอ่ะมาดูเลยครับนี่มาแล้วทุกคนครบสามตัว ดูเอาดูเอาครับ ถ้าแอดบอกเริ่มเคลื่อน อ่ะเคลื่อนก็ต้องบอกทุกคนนะครับเคลื่อนยังไงก็ต้องบอก แปดสี่ศูนย์นะครับแปดสี่ศูนย์นะครับ แปดสี่ศูนย์นะครับแปดกับสามตัวเดียวกันก็เป็นแปดสามสี่ศูนย์ก็ได้หรือไม่ก็แปดศูนย์สี่ศูนย์ สามศูนย์นะครับทุกคนจัดไปนะครับดูเลขเก่านะที่อยู่เมื่อกี้นี้คือล้มเองนะครับล้มหายไปหมดเลยนะครับเลขที่เหลืออยู่ ล้มหายไปหมดเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้นี้ยังถ่ายยังอยู่เลยตอนไลฟ์สด ท่านไม่ให้มีแล้วนะครับท่านให้เลขใหม่ล่าสุด ให้เลขใหม่ล่าสุดแกะกล่องนะครับตรงนี้ปาฏิหาริย์บ่อยคือเลขไฟไหม้ก็มีทุกคนคือตรงนี้แหละที่เรียกว่าเลข เหตุการณ์เลขไฟไหม้คือตรงนี้นะครับศาลปู่เจ้าสาเตา ท่านศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับตายายของอำเภอลำดวนหลายคนในท่านก็ศรัทธาท่านเยอะนะครับทุกคน นี่นะครับศาลปู่เจ้าสาเตา นะครับ บางคนเคยเห็นแต่แม่นิดดวงเฮงที่มาจุดนะครับวันนี้แม่นิดไม่อยู่ครับ ก็มีนิวัฒน์ จัดให้นะครับเป็นการจุดแทนเพราะว่า
แปดสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์
งวดที่แล้วก็เข้าสองศูนย์เต็มๆนะครับ นี่ศาลปู่เจ้าสะเตานะครับทุกคน ศาลปู่เจ้าสะเตา เดี๋ยวเรามาดูบริบทรอบข้างนิดหนึ่งเนาะ บริบทด้านนี้จะเป็นป่าทุกคน ด้านนี้ก็จะเป็นป่าป่านะครับ ด้านข้างก็จะล้อมรอบไปด้วย รั้วนะครับ ศาลก็จะมีเสา หกต้นด้วยกันนะครับเป็นศาลที่ ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดและก็สวยงาม ถ้าใครอยากออกแบบศาลที่ตายาย ศาลตายายในหมู่บ้านก็ออกแบบได้นะแบบนี้ทุกคนนะครับ เสาประมาณหกต้นนี่พอดีเลยครับ ให้ดูนะครับเป็นทรง เป็นทรงแบบนี้เป็นทรงที่สวยงามนะ นะครับสำหรับศาลปู่ซาปู่เจ้าสะเตานะครับทุกคน นี่ครับก็เป็น อ่ะเดี๋ยว อ่าขออนุญาตดูอีกครั้งหนึ่งก่อนจบนะทุกคนนี่เด้อนะครับแปดสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์หรือ แปดศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์ก็ได้แปดกับสามตัวเดียวกันนะครับ อ่าทุกคนเฮงๆปังๆเด้อกับเลขศาลปู่เจ้าซาเตานะครับวันนี้เพจอีสานนิวตามให้ เอฟ ซี นะครับ ลำลากันไปขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม